หม้อลมด้านในยังเป็นหม้อลมเบรกเดิมนะ กระป๋องน้ำมันเบรกของเดิม เดิมทั้งหมด
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับเตยเช่นเคยนะคะ เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถมือสองเกรด A เกรดพรีเมียมนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยเนาะเตยอยู่ที่นี่ติดต่อได้โดยเบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เบอร์นี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอดไลน์ได้คุณทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะ อ่ะไม่รอช้าค่ะวันนี้เตยมาอยู่กับเจ้า All New Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน รถปี สิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาเราขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านไหนสนใจกำลังหารถใช้งานได้เครื่องใหญ่ๆ คุ้มๆนะคะ แถมคาริบอยมาด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคะคันนี้ตอบโจทย์เลยลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนนะคะพ่อค้าแม่ขายขนของใส่ของนะคะ กลัวช่วงหน้าฝนกลัวเปียกกลัวฝนนี่เลยค่ะ มีแคริบอยติดด้านหลังมาให้ด้วย คุ้มๆจุกๆอ่ะ คันนี้ All New Isuzu สามจุดศูนย์ นะคะ เครื่องอ่าใหญ่ปี สิบเก้า หาได้ง่ายๆ เกรด A ที่เพชรยนต์ค่ะ ติดต่อมาหาได้นะคะ ติดต่อมาหาเตยได้ คันนี้ตรวจสอบโดย รถโดนใจเนาะตามมาตรฐานนะคะ ลูกค้าไว้ใจได้เลย รถเกรด A มือหนึ่งที่เพชรยนต์เรามีให้แน่นอนค่ะอ่ะ ดูรอบเช่นเคยนะคะ เตยก็จะพามาดูรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ด้านนอกด้านในนะจ๊ะ ลูกค้าจะได้เห็นแบบชัดเจนเลยเนาะ อืม เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นจากด้านหน้ากันเนาะ อันนี้ก็ติดเสานิดนึง ลูกค้าเห็นชัดเนาะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำตัดด้วยสีโครเมียมคิ้วสวยๆนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็น นี่เลยค่ะ มาโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้แล้วนะ พร้อมไฟตัดหมอกหนึ่งคู่สวยๆค่ะ ลูกค้ากระจังหน้าคมๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้นะคะ คันนี้เครื่อง สามพัน ได้แบบคุ้มๆ ถ้าลูกค้าซื้อมือหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบล้านนะคันนี้นะ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปๆเลย บอดี้โครงสร้างของตัวรถนะคะ ยังคมกริบนะ ที่ ลูกค้าที่กำลังหารถใช้งานคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ พร้อม เดิมๆโรงงานค่ะคันนี้ อ่ารถ ใช้งานน้อยเนาะเลขไมล์ไม่เท่าไหร่ลูกค้าคันนี้ นี่ มาพร้อมยางแล้วก็แม็กที่เดิมจากโรงงานนะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะลูกค้า หารถใช้งานแม็กขอบสิบแปดใหญ่ๆนะคะคุ้มๆจุกๆพร้อมยางเดี๋ยวเตยดูให้เนาะว่ายางยางยังใหม่ๆอยู่นะเดี๋ยวเตยดูให้ว่าเป็นยางปีไหนเนาะอืม ยางปียี่สิบนะยางปียี่สิบรถปีสิบเก้ายางปียี่สิบยังใช้งานร่องยางยังแน่นๆอยู่นะคะลูกค้าใช้งานได้เยอะยาวๆด้านหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่นะจ๊ะลูกค้าโครงสร้างของตัวรถ ตัวไหนๆก็ยังเดิมเนาะหรือว่าจะเป็นซุ้มโช้คด้านล่างนะซุ้มโช้คด้านล่างด้านข้างยังปกติลูกหมากปีกนกบนล่างนะคะยังอยู่เหมือนเดิมของเดิมทั้งหมดนะจ๊ะ All New Isuzu ค่อนข้างคมเฉียวดู สวยอยู่แล้วเนาะลูกค้า รถใช้งานสะดวกสบายต้องคันนี้เลยนะ หารถใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านเนาะ เข้ามาหาเตยได้เลย กระจกมองข้างนะคะ มองไกลๆเห็นได้ชัดๆนะคะเป็นสีโครเมียมเนาะสีโครเมียมตัดด้วยกับสีดำของตัวรถนะคะลูกค้า ขึ้นชื่อว่ารถคันนี้ตรวจสอบตามมาตรฐานนะคะนี่ รู้จริงเป็นกลางมาตรฐานรถโดนใจนะคะตรวจสอบได้คันนี้เข้ามาดูได้นะคะ สวยๆคมๆราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองค่ะลูกค้า น้องน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะนี่ไปต่อกันที่ลายของมือจับเนาะมือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมสวยๆนะจ๊ะใช้งานคมคมเงาเงาจิกๆเปิดมาด้านในออปชั่นค่อนข้างเต็มนะจ๊ะคันนี้ มีพี่ท่านไหนหารถใช้งานรีบนะนี่ข้างในดูหรูหรามากนะคะหัวน็อตอื่นๆต่างๆนะคะยังไม่มีรอยขยับนะ รายละเอียดอาจจะไม่ชัดเจนมากแต่ลูกค้า เข้ามาทดลองขับกับเตยได้นะดูรถกับเตยได้ เตยยินดีให้การดูแลอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นี่แหละค่ะเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งจากลูกค้าคันนี้เป็นสี่ประตูนะเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้คุ้มๆจุกๆค่ะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนได้บันไดข้างตัวนี้มาให้ด้วยพร้อมกับคาริบอยด้านหลัง เครื่อง สามพัน แถมคาริบอยมาให้ด้วยช่วงนี้หน้าฝนลูกค้าหารถใช้งานขนของใส่ของคันนี้ไปได้ไม่เปียก แน่นอนไปตลาดคุ้มๆนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆเนาะปรึกษาได้สอบถามได้ซื้อสดตัดเข้ามาได้นะคะหรือว่าจัดไฟแนนซ์สอบถามเตยเข้ามาได้นะด้านหลังนะคะเป็นหลอดไฟอ่าเลี้ยวคมๆเฉียวๆ มือ ด้านหลังมีกล้องแถมมาให้ด้วยคันนี้บอกเลยว่าออปชันเต็มเนาะออปชันค่อนข้างเต็มโครงสร้างของตัวรถยังเงาเดิมนะคะเดิมทุกๆจุดเลย เตยว่าเครื่องสามพันเกียร์ออโต้ก็คุ้มนะเตยว่าขับกระบะอ่ะเตยชอบขับกระบะนะเป็นแนวที่ชอบขับกระบะเป็นสายซิ่งหน่อยเตยขับกระบะมาเกือบทุกๆรุ่นคันนี้ก็ตอบโจทย์ของการใช้งานของเตยอยู่นะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนๆรถเครื่องใหญ่ๆถีบ สบายๆแบบนี้ค่ะเอาไป สนใจเอาไปแต่งโหลดลงจัดทรงลงแม็กเตยก็ว่าสวยนะ พร้อมกันชนท้ายที่แบบคุ้มๆแต่ถ้าถอดออกเอาแผ่นปิดท้ายมาใส่ก็ยังหล่อเลยนะ ถอดกันชนท้ายแต่ว่าอันนี้คือรถเดิมหน่วยงานนะคะลูกค้าใช้งานน้อยๆเอาเข้ามาให้ลูกค้าได้ดูได้ชม สีดำสวย บอดี้ด้านนอกคมกริบนะคะ หารถใช้งานอยู่ติดต่อเตยมาได้นะเดี๋ยวเตยจะพาไปดูด้านในกัน ก่อนดูด้านในของดู โครงสร้างของตัวรถหน่อยโครงสร้างของตัวรถเรานะคะคมคมเงาเงากริบแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นจุดไหนๆเนาะ นี่ดูรถตัวจริงสอบถามเตยเข้ามาได้นะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันด้านในเปิดออกมานะคะลูกค้าด้านในค่อนข้างสวยหรูเลยแหละเพราะว่าเปิดออกมาแค่เห็นแค่นี้ก็รู้สึกเลยว่ากว้างมากเนาะ กว้างมากนี่รถ All New Isuzu สามจุดศูนย์ สี่ประตูคันนี้รถปี สิบเก้า ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัดสดได้แบบคุ้มๆจัดไฟแนนซ์ได้เข้ามาหาเตยได้เลย อ่ะ ปรึกษาก่อนได้เนาะข้างในเปิดมาจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเข้มๆตัดด้วยสีดำลูกเล่นมือจับเปิดก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดิมนะคะแต่ก็ยังสวยนะอ่าปุ่ม traction control อื่นๆต่างๆยังใช้งานปกตินะคะกระจกออโต้หนึ่งข้างเนาะมีระบบ auto start ให้ด้วยนะคันนี้ เนี่ย สวยๆคุ้มๆค่ะลูกค้าคันนี้ออปชั่นจุกๆแน่นอนพวงมาลัย multifunction นะคะพร้อมระบบอื่นๆครบครันมีจอ touch screen ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเตยพาดูเลขไมล์ด้วยนะว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่อ่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้พร้อมแอร์นะขออนุญาตขึ้นรถนะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะเป็นอ่า push start แล้วนะคะลูกค้าคันนี้อืม โอเค คันนี้นะคะจุกๆคุ้มๆค่ะคันนี้เดี๋ยวเตยดึงพวงมาลัยมาให้ พวงมาลัย multifunction คุ้มๆจุกๆแบบนี้นะคะดูอ่าระบบอื่นๆพอบอกเลยว่าคันนี้พร้อมจัดเต็มนะคะเป็นรถหน่วยงานเกรดพรีเมียมนะคะใช้งานแค่ในหน่วยงานนะคะปลดระวางแล้วเราก็รับเข้ามาทางเพชรยนต์ก็รับเข้ามานะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะลูกค้ารถ ใช้งานหน่วยงานใช้เบาๆนะคะ จอทัชสกรีนพร้อมระบบแอร์ออโต้มาให้นะคะตัวโซนกลางเนาะ นี่เป็นเกียร์ออโต้ ใช้งานสะดวกสบายแน่นอนจ้ะลูกค้า คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำเนาะ สีดำตัดด้วยสีน้ำตาลที่เป็นสีน้ำตาลลูกเล่นของเบาะ เบาะทั้งหมดนะ เป็นสีน้ำตาลหนัง หนังนุ่มๆสีน้ำตาลนะคะพี่ๆ นี่ กว้างขวาง ด้านหลังเลยให้ดูด้านหลัง ด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางนะ ลูกค้าใช้งานสะดวกสบายแน่นอน ตอบโจทย์กับครอบครัวใหญ่ๆ อีกครอบครัวหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ กระจกมองด้านหลัง อ่า เวลาถอยไม่ต้องห่วงเลย อ่ะ เดี๋ยวเตยเข้าเกียร์ถอยให้ดู เวลาถอยไม่ต้องห่วงนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์มาให้แล้ว คุ้มๆจากลูกค้าชัดเจนเลย อ่ะ ลูกค้าท่านไหนหารถใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์นะเลยบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์หลายๆท่านเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง สามพัน ราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า ระบบอื่นๆต่างๆ ออปชั่นเต็มมากคันนี้ค่ะลูกค้า ถ้าเป็นมือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณนู่นแหละ เกือบล้านอ่ะ เป็นเกือบล้านเลยแหละคันนี้ แต่ที่เราเหลือแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเตยพาไปดูห้องเครื่องอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูโซนหน้าห้องเครื่องกันว่าเครื่อง สามพัน เครื่องใหญ่ๆจุกๆ เครื่องจะนิ่งแค่ไหนไปค่ะ มาต่อกันที่โซนหน้าห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูระบบของห้องเครื่องต่างๆ ยังอยู่เดิมเป็นของเดิมอยู่ครบไหมเนาะ คันนี้ All New Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ คุ้มๆ ราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แถมคาริบอยมาด้านหลังมาให้ด้วยค่ะลูกค้า นี่คาริบอยมาให้ด้วย คุ้มนะ คันนี้เครื่อง สามพัน เครื่องใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าซื้อมือหนึ่งป้ายแดงก็น่าจะเป็นล้านนะ เกือบล้านนะคะลูกค้า แต่คันนี้อยู่แค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านแน่นอนเนาะ เดี๋ยวเตยเริ่มให้ดูให้ลูกค้าได้ดูก่อน หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ อื่นๆต่างๆนะคะ ยังเป็นเดิมทั้งหมดนะ ลูกค้ายังเป็นเดิมทุกอย่างเลย ทุกจุดเลยคันนี้สวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้า แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในเดิมปกตินะคะ กิ๊บล็อกทุกจัวตัวทุกจุดยังเหมือนเดิมอยู่ในที่เดิมไม่มีขยับอ่าซีลเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์แจ้งอื่นๆต่างๆ ยังอยู่ครบนะ ทุกจุดคือของเดิมนะคะ ลูกค้ายังไม่มีหัวน็อตยังไม่ขยับนะ ยังไม่มีการปรับการเปลี่ยนอะไรนะคะลูกค้าเข้ามาดูกับเตยได้เลย อ่า ทุกๆจุดนะคะ โซนของกองโซล่ากองโซล่านะคะ ลูกนี้เล็กๆ น่ารักตรงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยังไม่มีการสายไฟหรือว่าสายอื่นๆ ถอดเนาะ น่าจะถอดใช้งานแล้วก็ mark เดิม เปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลนะคะสำหรับกองโซล่าเนาะ อ่า กระป๋องฉีดน้ำฝนนะคะ แล้วก็เป็นกล่องควบคุมอื่นๆฟิว ต่างๆนะคะ ยังอยู่เดิมปกตินะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆโตๆยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ คันนี้ อืมใช้งานได้อีกค่อนข้างยาวเลย นี่ แผ่นเพจคันนี้ สี่ เจ เจ นะคะ สี่ เจ เจ นะเครื่องเป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ คันนี้ เครื่องยนต์ยูโรสี่นะ ยูโรโฟ เป็นเครื่องยนต์ยูโรโฟนะคะ คอนโซลด้านหน้าหรือว่าเป็นอ่า อันนี้นะคะเป็น ตัวเดิมทั้งหมดเม็ดอาร์คเดิมนะคะคานเดิมสวยๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายคานขวาหรือว่าเป็นคานหน้าหม้อหม้อน้ำของเราหม้อน้ำเดี๋ยวเราไปส่องดูตะเข็บหม้อน้ำกันเนอะ หม้อน้ำของเราอินเตอร์คูลเลอร์ หม้อน้ำตะเข็บอื่นๆของหม้อน้ำยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะไม่มีรอยรั่วรอยซึมอะไรเนาะแผงหม้อน้ำด้านในพร้อมกับอินเตอร์ด้านหน้า ลูกใหญ่ๆระบายอากาศดีๆ หัวน็อตต่างๆนะคะยังอยู่เดิมปกติทุกจุดนะคะ พร้อมกับท่ออินเตอร์ต่างๆคานต่างๆน็อตต่างๆยังเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะลูกค้าทุกอย่างยังเป็นเดิมทั้งหมดยังไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรเนาะระบบเซ็นเซอร์ Air โฟร์ นะคะอยู่ในเกณฑ์ปกติยังมีการไม่มีการขันน็อตอะไรอื่นๆนะคะหม้อลมด้านในยังเป็นหม้อลมเบรกเดิมนะกระป๋องน้ำมันเบรกของเดิมเดิมทั้งหมดเลยค่ะคันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะคะซีลฝาวาล์วด้านหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะ รถไม่เคยรั่วไม่เคยซึมนะคะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่าน ท่อเดิมแคทเดิมนะคะลูกใหญ่ๆแบบนี้ ท่ออินเตอร์จุกๆนะคะ อี จี อาร์ ยังอยู่ที่เดิมนี่เครื่องยนต์ Euro โฟร์ นะคะหรือว่าเครื่องยนต์ ยู สี่ ของเรานั่นเองเครื่องใหญ่ๆคุ้มๆเครื่อง สามพัน วิ่งแรงกำลังแรงถีบแน่นอนอ่ะ ทุกอย่างทุกจุดอ่ะท่อยางท่ออินเตอร์ยังอยู่เดิมปกตินะ ท่อหม้อน้ำท่ออินเตอร์สองฝั่งนะคะรวมถึงกับท่อนเข้ากองด้วย รวมถึงท่อนเข้ากองท่อนนี้ยางเดิมทั้งหมดเป็นทุกอย่างยังเป็นเดิมนะกระป๋องเวทเกตลูกใหญ่ๆคุ้มๆจุกๆค่ะเครื่องยนต์ยูโรโฟร์เครื่อง สามพัน คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าใช้งานหลายๆท่านแน่นอนท่านไหนสนใจคันนี้ติดต่อเตยเข้ามาได้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ All New Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน ปี สิบเก้า นะลูกค้า พร้อมจับพร้อมจองทักหาเตยได้เลย คันนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งเครื่องสามพันใหญ่ๆคุ้มๆราคาเกือบล้านสำหรับมือหนึ่งนะคะพร้อมติดคาร์บอยด้านหลังมาให้ด้วยลูกค้าคันนี้ใครได้ไปเตยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะอ่ะ รีบจับรีบจองกันเข้ามานะปรึกษากันได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับเคสที่เพชรยนต์ของเราออกรถได้ทุกอาชีพนะคะปรึกษากันก่อนใช้งานได้ เข้ามาทดลองขับหรือเอาไปใช้งานหน่วยหน่วยงานไหน รถคันนี้เป็นรถเกรด เอ มือหนึ่งไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีมาแน่นอนนะคะ ไม่มีตัดต่อห้องเครื่องมาแน่นอน ท่อนตรงแท่นช็อตตรงไม่มีแก้ไขนะคะ ซีลยางฝาวาล์วทุกอย่างหน้าเครื่องยางเกณฑ์ปกติบอดี้ด้านนอกปกติทุกอย่างนะคะ ติดต่อสอบถามเตยเข้ามาได้เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก หนึ่ง เก้า หก สี่ หก ลูกค้าท่านไหนสนใจ ติดต่อมาได้เลย add ไลน์ได้โทรได้นะคะ อ่าวันนี้เตยต้องขอลากับ เจ้า All New คันนี้ไปก่อน รีบจับรีบจองมานะ <laughs> รออยู่นะ โอเค สวัสดีค่ะ